สวัสดีค่ะพบกับรายการตามดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการที่พาทุกท่านนะคะ ไปพบกับเรื่องราวดีๆ กิจกรรมดีๆ และผู้คนดีๆค่ะ ไปกับป้องค่ะ
นุชค่ะ
และหญิงค่ะ
โอ้ยช่วงนี้ปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้วเป็นความสุขของคนขับรถ
เออ
อ๋อ พี่ป้องไม่ต้องไปส่งเด็กที่ไหนใช่ไหมคะ
เออ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้ส่งเด็กที่ไหนเรียน
อ๋อ
วันนี้เขามีเด็กมาส่งว้าย
หรือว่าจะพาเด็กไปเที่ยว
แต่ว่าเช้ามาแบบโล่งมากอะ
ค่ะ
โล่งจนตกใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นวันหยุดยาวเหรอฉันลืมฉันทำงานจนลืมวันหยุดยาวเหรอ
เออ จริงเมื่อวานก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปอยุธยามาก็เฮ้ยนัดเพื่อนแบบเฮ้ยเนี่ยต้องมา9 โมงนะเพราะช่วงก่อนนั้นรถติดโอ๊ยปรากฏไม่ติดเลยเพื่อนมาถึงเร็วมากๆใช่
ไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหมคะ
อ่ะก่อนจะเมาส์มอยกันไปมากกว่านี้
อืม
<laughs> ไปช่วงเพิ่มดีช่วงแรกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเพิ่มดีของเราวันนี้นะคะเรามีเรื่องเล่าดีๆมามอบให้กับท่านผู้ชมมากมายเลยค่ะเพราะฉะนั้นเริ่มจากน้องหญิงก่อนเลย
ของหญิงค่ะมีอาหารที่ทำลายกระดูก
อุ้ย
โอ้น่ารู้นะเพราะว่าพี่ปวดเข่าบ่อยมาก
ยังไงอ่ะ
จริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยเวลาทานอาหารก็จะไม่ค่อยคิดอะไรใช่ไหมคะอย่างเวลาทานน้ำก็ทานไปตามที่เราอยากจะทานถูกไหม
ค่ะ เออ
นั่นน่ะพี่เลยล่ะ
อย่างน้ำอัดลม
ค่ะ
น้ำอัดลมเป็นต้นอันนี้อาหารหลักของพี่ป้องเลยอะ
เออ
น้ำอัดลมนี่แหละเป็นตัวที่ทำลายกระดูกอย่างดีเลยค่ะ
กระดูกคือฟันหรือกระดูก
พวกนี้ กระดูกแบบไม่ว่าจะเป็นขาทั้งตัว
กระดูก ไปยังไงคะน้องคะ
คือเขาบอกว่าคนที่อายุ
กระดูก
30 ปีขึ้นไปค่ะกลุ่มเหล่านี้แหละค่ะปกติแล้วมันจะไม่มีการสร้างมวลกระดูกที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว
ค่ะ อ
แต่มันจะค่อยๆลดืน้อยถอยลงไปเรื่อยๆยิ่งวัยหมดประจำเดือนจะยิ่งลดน้อยลงถอยลงไปอีกแต่การที่เราทานพวกแคปซูลแคลเซียมต่างๆอะค่ะเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วยลดในเรื่องของการสูญเสียออกไปเยอะ
ม อ๋อ ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยืคือทานณปัจจุบันนี้ที่ทานแคปซูลทั้งหลายคือเป็นแค่ช่วยป้องกันไม่ให้มันคือเป็นการชะลอ
ม ค่ะ เออ
ให้มันน้อยลง
เฮ้ยพี่แต่พี่ยังปลอดภัยอยู่นะเพราะพี่ยังไม่ถึง30เลย
แต่เมื่อกี้บ่นปวดเข่า
แอบบ่นปวดเข่านะ
ไปบ่นปวดเข่า
ปวดเข่าเพราะน้ำหนัก
แต่ไม่ใช่แค่น้ำอัดลมนะพี่ป้อง
ยังไงคะมีอะไรบ้าง
อ่า
คือยังมีกาแฟด้วยเขาแนะนำค่ะ
ค่ะ
โอ้อันนี้ไม่มี
ว่ากาแฟเนี่ยควรทานอย่าให้เกิน2แก้วต่อวัน
โอ้ไม่น่าเชื่อเนอะกาแฟไม่ดีต่อกระดูก
อืม
ใช่
เอ้ยปกติเขาบอกกาแฟไม่ดีต่อหัวใจอันนี้ไม่ดีต่อกระดูกยังไง
ทำไม มันยังไงอ่ะ เออ
เขาบอกว่าคาเฟอีนค่ะที่
อะ
ค่ะ
อยู่ในตัวกาแฟเนี่ยแหละมันจะเป็นเหมือนกับชะล้างแคลเซียมที่เรารับประทานเข้าไปหรือแม้แต่แคลเซียมที่อยู่ในมวลกระดูกเนี่ยออกไปทางปัสสาวะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วควรจะบริโภคกาแฟอย่าให้เกิน2แก้วต่อวันถ้า2แก้วกำลังเหมาะ
เออเพราะมันดีท็อกด้วยป่ะ เออ แต่ไม่เป็นไรเพราะพี่ไม่ทานกาแฟพี่ปวดหัวทุกครั้งที่ทานกาแฟแล้วปวดหัวแล้วก็ใจเต้น
ค่ะ
เพราะฐานะลมแทนไปแล้วเยอะแยะทั้งวัน
<laughs> ก็เลยไม่อยากทานกาแฟ
ได้คาเฟอีนด้วยอย่างอื่นไปแล้ว
นี
ค่ะ
่
มีอะไรอีกไหม
เพราะฉะนั้นต้องระวังนะต้องลดนะพี่ป้องนะ
เออ
ลดน้ำหนักก่อนเลยอันดับแรก
ป้องกัน
เออ
อ่ะแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
เดี๋ยวพวกเราจะเป็นโค้ชให้เองค่ะพี่ป้อง
โอเคหมดนะเพราะฉะนั้น
<laughs> หมดแล้ว 2 อย่าง
อ่า
สองอย่างนี้นะคะไม่ดีต่อกระดูกอย่างน้ำอัดลมทุกคนก็จะรู้ดีอยู่แล้วแต่กาแฟ
อืม
มันอร่อยนะมันชื่นใจนะ
เนี่ย กาแฟต้องมีในทุกงานสัมมนานะคะเพราะ
ใช
จริง
ฉะนั้นเนี่ย่อันนี้ห้ามเด็ดขาดนะคะ
อืม
อ่ะต่อมาน้องนุชล่ะคะ
ของนุชมีเรื่องของการอันตรายจากการจอดรถข้างถนนในเวลาเราพี่ป้องไปต่างจังหวัดง่วงๆใช่ไหมบางทีอย่างเพื่อนรุ่นนี้ขับรถไปง่วงจอดข้างถนนเลยหลับลืมกดไอ้ตัวสัญญาณฉุกเฉินทีนี้พอรถมากลางคืนมันก็
อ๋อ
โอ้ย
จะอันตรายทีนี้เขาบอกว่า เวลาทางแก้ไขก็คือว่าให้ขับรถเข้าไปในปั๊มหรือว่าจุดพักรถแล้วก็หลับไปเลยดีกว่า
อื
หรือว่าถ้าเกิดจะจอดหรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า
ป้องกันความสูญเสีย
รถเสีย อ่ะก็ควรจะต้องหาเครื่องหมาย
อ๋อป้าย
ป้ายสามเหลี่ยมหรือว่า
อุ้ยซึ่งถ้าเป็นพวกยี่ห้อรถแพงๆนี่เขาเปิด กระบะหลังมาเป็นรูปอย่างนั้นเลยนะจ๊
เออ
ใช่เป็นรูปอย่างนี้
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าสมมติ
ะ
เลย
ไม่มีก็อาจจะหาเป็นกิ่ง
เอาไปติด
ไม้อะไรที่มันเป็นสีสะท้อนแสงเนี่ยไปวางไว้ ก่อนถึงรถประมาณ50 เมตร
พี่สงสัยอะกิ่งไม้สีสะท้อนแสงมันมีไหม
กิ่งไม้หรือเสื้อผ้าสีสะท้อนแสง
ไม่ในความหมายพี่นุชอาจจะหมายถึงว่ามีเศษผ้าที่เป็นสะท้อนแสงอะไรเงี้ยไป
อ๋
เออ
ผูกไว้หรือ
อ
อะไรอย่างนี้เพราะว่ามันต้องไปวางก่อน50เมตรเพื่อที่แบบเฮ้ยรถมาปุ๊บอ่ะหลีกเลี่ยงกันไปได้อันนี้ก็จะหลีกเลี่ยงเรื่องของการอันตราย
เปล่า แนะนำพี่ป้องเอากรวยอ่ะพกติดหลังรถไปเลย
เออ ก่อนจะเอาโกยพี่ว่าพี่ซื้อเสื้อสีสะท้อนแสงง่ายกว่า
เออ
พอถึงเวลานะจุดนั้นพี่ถอดเสื้อเลยนะแล้วไปแขวนข้างหลัง
ไม่แต่มีอีกอย่าง เดี๋ยวนี้มันมีอีกอย่างนึงก็คือไฟพวกไฟ LED แบบที่มันพกพาได้อ่ะ
อ๋อ
ก็คือติดไว้เลยคือพกไว้แล้วก็พอเรามีปัญหารถเสียอะไรเงี้ยก็ติดไว้หลังรถท้ายรถ
อ๋อ
ใช้
อะไรเงี้ย
พวกแบบพวกป้ายไฟพวกเกาหลีเกาหลีอย่างนี้ได้หมด
ใช้แฟนถือป้ายไฟดีกว่า
เอออย่างนี้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรรู้นะคนชอบคิดว่านึกอยากจอดก็จอดเอาง่ายๆเลยไม่ต้องเดินทางต่างจังหวัดหรอกกรุงเทพเนี่ยนึกอยากจะเข้าปุ๊บจอดส่งก็ส่งเลยไม่มีแม้กระทั่งไฟติ๊กติ๊กอะ
ใช่ เออ นี่วันไหนขับรถมาอุ๊ยพระอาทิตย์สวยจอดอินสตาแกรมอย่างนี้ไม่ได้เวลาไปท่องไปเที่ยวอย่างนี้ก็ควรจะต้องบอกว่าจอดรถในจุดพักรถจุดชมวิวที่เขา
ถ่ายเลย โอ้โห
available ไว้ให้ถ่ายรูปอย่างนี้
อย่างนั้นจะเหมาะกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสียในเรื่องของรถด้วยนะคะแล้วก็ทรัพย์สินแล้วก็รวมถึงตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ จริงค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาพบกับของพี่บ้างนะคะเรื่องเล่าในการพัฒนาตัวเองเรื่องเล่าเปลี่ยนมุมมอง
อืม โอเคค่ะ
เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ นำดีสัปดาห์นี้นะคะ เรามานำเสนอลักษณ์ที่ 4 ค่ะ คนโรแมนติกค่ะสำหรับคนโรแมนติกนะคะ เรื่องอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับเขาค่ะ เพราะฉะนั้นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่มีการสร้างความสะเทือนใจเนี่ยมันจะสามารถทำให้เขาเนี่ยสลดหรือหดหู่ไปกับช่วงเวลานั้นๆ หรือบางคนนะคะ อาจจะรุนแรงถึงการเศร้าไปทั้งวันเลยก็เป็นไปได้นะคะ ในขณะเดียวกันเขาก็จะเป็นคนที่ชื่นชมอะไรได้ง่ายมากค่ะ อิ่มเอมกับความงามนะคะ มีรอยยิ้มกับความสุข เป็นคนที่พร้อมจะแสดงออกทางความรู้สึกได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่น่าสนใจของเขาก็คือ เขาเป็นคนที่อยู่กับอดีตกับอนาคตมากกว่าอยู่กับปัจจุบันค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนโรแมนติกจะไม่ทำเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือการที่ออกจากบ้านแล้วแต่งตัวเฉยๆออกไปค่ะ เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่มันไม่น่าสนใจแล้วก็ดูไม่ดีเท่าไหร่นะคะ นอกจากนี้ลืมไม่ได้เลยค่ะ คนรักนี้ก็คือการโยนรูปแฟนเก่าทิ้งโดยไม่แยแส อันนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นกับคนโรแมนติกแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนโรแมนติกควรจะต้องบอกกับตัวเองให้มากนะคะ ก็คือต้องอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้นค่ะนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันดีพอแล้วไม่ต้องหาอะไรมาเสริมเติมแต่งแล้วนะคะ นี่ก็คือลักษณ์ที่ 4 ลักษณ์โรแมนติกค่ะ
สำหรับในช่วงของเพิ่มดีนะคะของพี่ป้องเองค่ะพี่ป้องบอกว่ามีในเรื่องของข้อมูลดีๆในเรื่องของการปรับทัศนคติมุมมองใช่ไหมคะ
ค่ะ คือบางคนบอกว่า เอ๊ะ เราจะทำให้พนักงานในองค์กรของเราเนี่ย เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองให้เป็นเชิงบวกได้ยังไง
อืม
บางคนก็จัดสัมมนาไปวัด
อ่า
ซึ่งบางคนก็อาจจะชอบอย่างน้องหญิงชอบไปวัด แต่อย่างพี่อย่างเงี้ย
ใช่
พี่ไม่ค่อย ไม่ใช่เพราะว่าพี่กลัวร้อนหรอกนะ
ร้อนร้อน
ชอบไปพารากอนอย่างนั้นมากกว่า
พี่กลัวผีไม่ใช่ ถ้าไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย พี่จะอย่างหนึ่งเลยพี่กลัวผี
อ๋อไม่ค่อยมีผีหรอก
แต่ใจอยากไปนะ แต่แบบกลัวผีอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเฮ้ยมันมีวิธีอย่างอื่นไหมในการพัฒนามุมมองการคิด
ค่ะ อืม
พี่ก็เลยแนะนำว่า หนังสือเนี่ยแหละ มันช่วยปรับมุมมองวิธีคิดได้
ดีที่สุด
แต่พอบอกหนังสือปุ๊บบางคนไปหาอ่าน
อืม
how to อ่ะ
เออ
คือ how to มันดีนะ แต่ how to มันใช้ได้ในบริบทหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
how to มันถอดมาจากฐานรากของงานวิจัย
ค่ะ
อืม
เมื่อมันถอดมาจากฐานรากของงานวิจัย มันจึงทำให้ มันใช้ได้จริงในณ วินาทีนั้น เวลานั้น
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
บริบทนั้น
ค่ะ
การใช้ how to ตะวันตก มันอาจจะใช้ไม่ได้กับตะวันออกอย่างเราก็ได้
เออ
เพราะวัฒนธรรมไม่เหมือน
ใช
ใช่เพราะวิธี
กัน
่
คิดตะวันตกเน้นความคิดแบบส่วน
ค่ะ
แต่เราคิดวิธีคิดแบบบูรณาการ
อืม
รวมกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ เลย เรื่องอะไรนะ วิธีการสอนของปู่ย่าตายายเราอะเหมาะกับคนตะวันออกอย่างเรามากที่สุดแล้ว
อืม
อืมใช
เป็น how to เหมือ่นกันแต่เป็น how to แบบบ้านๆเลย
ค่ะ
คือเรื่องเล่า
อย่างพวกสำนวนโวหารทั้งหลายที่เขาสอนเรากันมาตั้งแต่
อืม
ปกิณกะเคยได้ยินคำนี้ไหม
โบราณ เคยได้ยินเคยได้ยิน
เนี่ยไม่แก่จริงไม่รู้นะเนี่ยคำนี้ <laughs> คือเ
พี่ป้องคะ
ยังไงอะเรื่องเล่ายังไงยังไง
รื่องเล่าบรรดา
ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่ เวลาเขาไม่อยากให้ชาวบ้านเข้าไปบุกรุกพื้นที่ในป่าเขาก็จะมีเรื่องเล่าเรื่องเทพเจ้านู่นนี่นั่น
อืม อ๋อ
อย่างพี่เคยอ่านงานวิจัยหนึ่งที่เรื่องของชนเผ่าอาคา
ค่ะ
อ่าค่ะ
เขามีวิธีการแบบรักษาพันธุ์กบ
อืม
อ๋อ
ที่เป็นเขาเรียกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์น่ะ
อืม
ที่อยู่ที่ต้นน้ำอ่ะ
ค่ะ
โดยการสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาว่า กบเหล่านี้เป็นกบเทพเจ้าอ่ะ
อื
อ๋
ม
แล้
อ
วกบเนี้ยไปอยู่ต้นน้ำเพราะนั้นมันเป็นแหล่งกำเนิดของทุกๆอย่างที่เราได้เรียนรู้มาเพราะนั้นเป็นเทพเจ้าอย่าไปทำอะไรแต่เปล่าเลย
อืม
สิ่งที่สอดแทรกในเรื่องเล่าเหล่านั้นคือเขาไม่ต้องการให้เราอ่ะเข้าไปทำลายแหล่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของกบ
อืม ก็คือสงวนเอาไว้
ใช่แต่ใช้เรื่องเล่าไงเพราะฉะนั้นคราวนี้ทุกคนบอกจะพัฒนาคนในองค์กรเรื่องเล่าจากใครล่ะจากคนที่
อืม ค่ะ
นั่นน่ะสิ
ประสบความสำเร็จ
เออ
ถอดความรู้ถอดความคิดของผู้นำองค์กรที่ประสบความสำเร็จหรือพนักงานที่มีจิตสาธารณะประสบความสำเร็จ
ค่ะ อืม
หรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆหาหนังสือที่มีเรื่องเล่าดีๆ
อืม
นะคะ
เอออันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ในการเอาเรื่องเล่าเหล่านั้นนะมาเล่ามาให้อ่านติดที่บอร์ดก็ได้ลงในเว็บก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตอนประชุมก่อนจะประชุมก็ได้เพราะนั้นเรื่องเล่ามันเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆแล้วมันก็เป็นวิธีการเรียนรู้แบบตะวันออกอย่างเราด้วยค่ะ
อืม อืม เออ ค่ะ เอออันนี้ดีอะมาที่ช่วงเพลินดีน้องหญิง
เพลินดีค่ะหญิงพาไปทานกาแฟอร่อยอร่อยกันที่
อ้าว
อ่ะ
House of Commons Cafe and Space แต่ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟนะ
ค่ะ
ที่นี่ค่ะเป็นแหล่งรวบรวมเป็นพื้นที่สำหรับคนทั่วๆไปที่อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวอย่าง
อืม
เออ
เช่น พวกนักดนตรีศิลปะต่างๆนะคะอยากมีพื้นที่ในการแสดงศิลปะต่างๆของตัวเองเราก็ไปแสดงได้ที่นี่ค่ะ
อ่ะ โอเค
อยากชมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะไปเลย
ไปชมกันเลยค่ะคุณผู้ชม
เพลินดีสัปดาห์นี้นะคะ ตามดีจะพาคุณผู้ชมไปยังร้าน House of Commons Cafe and Space กันค่ะ ที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟทั่วไปนะคะ แต่จะน่าสนใจอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณเพชรหนึ่งในหุ้นส่วนของร้าน House of Commons กันค่ะ
ร้านนี้ก็จะเป็นแหล่งพบปะผู้คนที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน คล้ายๆกัน major ของร้านเนี้ยหรือ feature ของร้านเนี้ย คือไลฟ์สไตล์แล้วก็interact ระหว่างคนที่อยู่ในร้าน ไม่ว่าจะเป็นคนชงกาแฟ เป็นผู้จัดการร้านหรือหุ้นส่วนหรือแม้กระทั่งลูกค้ากับลูกค้าสามารถคุยกันได้ รู้จักกันได้ นะคะ major หลักมันเหมือนกับร้านกาแฟ ร้านขายของชำแบบสมัยก่อนตอนเด็กๆอะที่คนที่มาร้านจะรู้จักกับเจ้าของร้านหรือคนที่อยู่ในร้าน
นอกจากส่วนที่ขายกาแฟและเบเกอรี่แล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้ House of Commons ต่างจากที่อื่น ก็คือส่วนที่เป็นแกลเลอรี่ค่ะ ซึ่งเป็นที่นัดรวมตัว นัดจัดแสดงผลงานของคนสายอาร์ตกันค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเราเซ้งร้านนี้มาทั้งตึกนะคะ ใจจริงตอนแรกอยากทำร้านกาแฟเพราะชอบทานกาแฟชอบทานเค้กอร่อยๆแต่ว่าเรามีส่วนของแกลเลอรี่ติดมาด้วยเราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราให้ priority กับ งานอาร์ตก่อนดีไหมเพราะงานอาร์ตเนี่ย เดี๋ยวนี้ มันหาที่ในการแสดงงานค่อนข้างยากเหมือนกันนะถ้าไม่ใช่เป็นงาน mass จริงๆเนี่ย
อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆของที่นี่เลยนะคะ นั่นก็คือการเรียนการสอนโยคะโดยครูนัทซึ่งคุณครูนัทนะคะ เป็นครูที่มีเทคนิคการสอนโยคะที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ
โยคะในรูปแบบที่ผมสอนนะครับก็คือสอนไปตามจริตของผู้เรียนตามรูปแบบการดำเนินชีวิตของผู้เรียนนะครับเพราะฉะนั้นผู้เรียนแต่ละท่านเนี่ยจะมีลักษณะการใช้ชีวิตต่างกัน ยกตัวอย่างอย่างในคนเมืองตอนนี้ครับประมาณ 95% ก็คือจะมีปัญหาคือออฟฟิศซินโดรมนะครับนั่งทำงานท่าเดียว หรือคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับคนเหล่านี้ฝึกในช่วงแรกๆก็จะมีอาการทรมานร่างกายเพราะว่าโครงสร้างเราใช้ผิดบางคนนะฮะนั่งทำงานจนศอกงอ เวลายืนก็อย่างเงี้ยฮะศอกงอไม่รู้ตัวเองนะครับสาเหตุคือนั่งต่ำเกินไปแล้วโหลดอย่างเงี้ยกดคอม เวลาฝึกโยคะก็ต้องปรับให้โครงสร้างมันถูกต้องตามหลักของร่างกายปกตินะครับไม่คือไม่ร่างกายฝึกโยคะไม่มีคำว่าดีเยี่ยมฝึกปกติคือต้องปรับมาให้ตรงทีนี้ผู้เรียนบางคนนะครับมีโครงสร้างดีเหมือนว่าเป็นนักเรียนเต้นมาก่อนคนเหล่านี้จะเรียนโยคะและจะฝึกแล้วไม่ทรมานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเวลาฝึกนะครับ ปรับไปตามรูปแบบของโครงสร้างร่างกายแล้วก็จริตผู้เรียนครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับ Cafe and Space ชิลๆอย่างนี้ คือเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มแนะนำของทางร้านนั่นก็คือ Sprite Frappe นั่นเองค่ะ ที่ทางร้านรับรองว่าลูกค้าจะได้สนุกไปกับการทายส่วนผสมของทางร้านที่จัดให้อย่างแน่นอนค่ะ
ความเซอร์ไพรส์ของไอเมนูนี้มันคือว่าลูกค้าแค่บอกว่าคุณไม่กินผลไม้อะไรอย่างแพ้กล้วยบอกไม่แพ้กล้วยไม่กินกล้วยหลังจากนั้นเนี่ยก็แล้วแต่บาริสต้า create ให้ซึ่งมันก็จะเซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์2ต่อคนกินก็เฮ้ยฉันกินอะไรเข้าไปเนี่ยคือถ้าไม่ชอบอ่ะแล้วก็ปั่นแก้วใหม่ให้ฟรีนะคือเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความรับผิดชอบของเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็จะชอบก็สามารถแบบ request เมนูนี้ได้เซอร์ไพรส์เฟปเป้นะคะแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับความตื่นเต้นไว้
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของช่วงเพลินดีในสัปดาห์นี้ค่ะ พักกันสักครู่แล้วกลับมาติดตามตามดีในช่วงต่อไปค่ะ
ก็มีรสชาติกาแฟนะคะชอบลาเต้ ลาเต้เย็นอร่อยมากไม่ว่าเขาจะจัดกิจกรรมยังไงก็จะมีคนมาหลากหลายเงี้ยก็บันเทิงดีชอบอะค่ะบรรยากาศอบอุ่นเจ้าของร้านเขาก็เป็นกันเองดีด้วยอะค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงดูดีของเราค่ะ พี่ป้องพี่นุชครับพาไปชมอะไรวันนี้
อืม วันนี้เราพาไปพูดคุยกับน้องปุ๋ยค่ะเป็น Trend Forecaster
ยังไงอ่ะ
ผู้ทำนายอนาคตของเทรนด์
ของแฟชั่นเอาสิ
โอ้โห ฟังแล้วดูยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
เป็นอย่างไร
อืม
ติดตามในช่วงดูดีเลยค่ะ
ในช่วงดูดีวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของเทรนด์แฟชั่นนะคะเราอยู่กับคุณสุธินี ตันอังสนากุลค่ะ Trend Forecaster คนแรกของประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมรายการตามดีของเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ให้น้องปุ๋ยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะปุ๋ยก็ จบ Master of Fashion Trend Forecasting มาจาก
ค่ะ
ชื่อสถาบันนะคะ Polimoda International Institute
ค่ะ อืม
จากเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี้รบกวนถามหนึ่งในเมื่อเมืองไทยเนี่ย เท่าที่นุชทำแฟชั่นมานะคะคือไม่มีคนที่เรียนหรือจบทางด้าน Trend Forecast โดยตรง
อ่า
ทีนี้ เราตัดสินใจยังไงเราถึงเรียนเพราะว่ากลับมาเนี่ยก็ไม่ชัวร์ว่าจะมีงานให้ทำหรือเปล่าเพราะว่า
เออเนอะ
คนไทยก็ไม่ได้
ธรรมชาติของพ่อแม่ด้วยเวลาจะส่งลูกไปเรียนอะไรต้อง
อืม
ใช่
ใช่
ถามก่อนว่าจบมามีงานทำไหม
ค่ะ
เออค่ะ
เออยังไง
คือมันฟังดูเป็นเรื่องใหม่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะแถบยุโรปนะคะเขาทำกันมานานแบบ50
อืม
ปีละ ก็หรือมากกว่านั้นนะคะ
อืม
ถ้าเกิดบาง
ค่ะ
trend agency นั้นยาวนานกว่านั้น
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยปุ๋ยก็
อืม
แรงบันดาลใจที่ไปเรียนเนี่ย
ค่ะ
คือเกิดมาจากตอนที่เรียนปริญญาตรีเรียนศิลปกรรมศาสตร์เอก
ค่ะ อืม
วิชาการออกแบบพัสตาพรที่มธรรมศาสตร์นะคะ
ค่ะ
โอ้ตายแล้วรุ่นน้องอ่
ก็
เออ
ะ <laughs> พี่การละครธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะรุ่นพี่ <laughs> ก็คือมันจะมีวิชาเทรนด์แล้วก็อาจารย์ก็จะให้
อืม
trend book เรามา แล้วก็ให้เราออกแบบตามเทรนด์ที่อยู่ใน trend book
อืม
เราก็เกิดความสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ เราจะเชื่อได้หรอ มันมาจากไหน เราจะเชื่อกับสิ่งที่ออกมาเป็น trend book แค่นี้เราโดยที่เราไม่รู้ที่มาที่ไปของมัน
อืม
นั่นแหละค่ะ ก็เลยเป็นจุดที่เรายังสงสัยมาตลอดเวลาจนตัดสินใจว่า เออ เราจะเรียนอะไรดีตอนไปเรียน master ก็เลยเห็นคอร์สเนี้ยค่ะเพิ่งเปิดด้วย
ค่ะ อืม
เพิ่งเปิดที่อิตาลีเป็นที่แรกนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็หลักสูตรนี้ที่อังกฤษก็ยังไม่มีด้วยเราก็เลยตัดสินใจไปเลย
อืม
ถ้าเรามาเรียนรู้แฟชั่นตาม trend book เนี่ย มันช้าไปไหมสำหรับการที่จะทำงานแฟชั่นเพื่อให้คนตามเราอีกทีหนึ่ง เออหรือในทางกลับกัน คนที่เป็นผู้ set trend อย่างเราเนี่ย
อืม
ถ้าจะทำ
ค่ะ
trend book ออกมา เราต้องคิดล่วงหน้าไปไกลกว่านั้นอีกไหม เพราะมันต้องเป็น process ที่ว่า
อืม
คิดไปไกลเพื่อจะออก book มาให้ทันปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
จริงๆแล้ว trend book เนี่ยนะคะเราจะเห็นหน้าตาของ trend book เนี่ยจะออกมาก่อนถึง selling season จริงๆเนี่ยประมาณ1ปี 12 เดือนหรือถึง 18 เดือนด้วยกัน
อืม อืม
จริงๆแล้ว process ของการ research trend พวกนี้มันมีล่วงหน้ามาหลายปีมากนะคะถ้าเกิดว่าเป็น mega trend เนี่ยเราจะศึกษาตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปถึง 10 ปีเลยก็ได้แต่ว่า
อืม
ถ้าลงลึกถึงเรื่องตัวสีตัว
อืม
material เนี่ย 2 ปีล่วงหน้าเราก็จะ
ค่ะ อืม
ทำงานเริ่มทำงานเริ่มคาดการณ์ได้แล้วว่า
อืม
อีก 2 ปีเนี่ยคนส่วนใหญ่จะชอบสีชุดนี้
อืม อืม
อารมณ์นี้การออกแบบสไตล์นี้ประมาณนี้
อืม อืม ทีนี้จะรบกวนถามก่อนว่าไอ้คำว่าเทรนด์เนี่ยในโลกของแฟชั่นเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรา based on อะไรเราเฮ้ยเทรนด์นี้
เออ
เราคือเรา
ตามความรู้สึก
ตึ้งขึ้นมาอ๋ออย่างนี้เออคืออะไรคือ
หรือตามอากาศ หรือตามสถานที่ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
หมายถึงว่า เออเพราะว่าอันนี้คือเรา forecast ก็คือเป็นการพยากรณ์ทีนี้การพยากรณ์เนี่ยมันก็ต้อง
ใช่
based on something ไม่รู้แหละเออทีนี้มันเกิดจากอะไรอะคะ
ใช่ คือมันก็เกิดจากพวกเราทุกคนเนี่ยแหละค่ะ คือตอนแรกเราก็คิดว่าอุ๊ยเทรนด์ออกมาจะต้องมาจาก
อืม
trendsetter ที่คิดขึ้นมาแล้วก็หยิบจิ้มสีให้เราใช้
ค่ะ
จริงๆแล้วคนเหล่านั้นนะคะเขาเป็น forecaster เขาเป็นนักวิเคราะห์วิจัย
อืม
เขาศึกษาจากผู้บริโภคว่าผู้บริโภค consume อะไรหรือจาก consume อะไรในอีก2ปีข้างหน้า
อืม อืม อืม
จะมีเหตุการณ์อะไรไหมที่จะ impact ความคิดของเขา
อืม
แล้วเรื่องราวเหล่านี้นะคะก็อาจจะออกมาในแนวของศิลปะก็ได้ในแนวหนังสือก็ได้เราจะดูว่าคนอ่านอะไร
อืม อืม
คนดูอะไรดูหนังอะไรกินอะไรใช่แล้วเราก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็เอาผลต่างๆเนี่ยนะคะจากหลายๆประเทศเนี่ยเราจะมีการประชุม
อืมเสพอะไรอืม
ทุกปีเลยปีละ 2 season ใช่ไหมคะเราก็ต้องมานั่งพูดคุยกันอุ๋ยเองก็เป็นตัวแทนไปพูดคุยกับตัวแทนจากประเทศต่างๆว่าตอนเนี้ยคนที่ประเทศไทยเนี่ยคิดแบบนี้นะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่ประเทศจีนก็บอกว่าตอนนี้เขาคิดแบบนี้
อืม
แล้วก็เราจะแปลงมาเป็นสีอย่างไร
อืม
material อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ออกมาเป็น global trend
อืม
เราทำยังไงกับการที่คาดการณ์2 ปีแล้วบริบทหรือ information ที่มันไหลบ่าเข้ามามันไม่มากระทบเทรนด์ตรงนี้เลยเหรอ
มันจะมาเป็นอาจจะเราจะเรียกว่าอาจจะเป็น flash ก็ได้เป็นอะไรที่เป็น
อืม
จะใช้คำว่า trend virus ก็ได้ค่ะ คือจะมาแล้วไป
เออค่ะ
แล้วก็
อืม
มาอยู่ได้นานแค่ไหนแล้วไปคือบางเทรนด์เนี่ย
อืมเป็นแวบๆอืม
ถ้าเกิดพูดเป็นกราฟนะคะ ขึ้นสูงมากแล้วก็ลงต่ำมากบางเทรนด์คืออยู่นานมากยาวไม่มีทางตกยก
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวอย่างเช่น พวกเทรนด์ eco ใช่ไหมคะก็อยู่ยาวเทรนด์เกี่ยวกับการใช้ชีวิต
อืมค่ะ อืม
green อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตว่าเทรนด์พวก
อืม
military เทรนด์ทหารอาจจะขึ้น
อืม อืม
มันสักพักนึงแล้วตอนนี้ก็อาจจะเริ่มยังมีอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหน
อืม
ซึ่งเราก็ต้องดูต่อไปแบบเนี้ย
อย่าง เทรนด์เสือมาแล้วก็ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นเทรนด์เด็กเนิร์ดใส่แว่นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่พี่
แล้วก็ตอนนี้ก็ลงแล้วอะไรแบบเนี้ย
โอ้นักศึกษาพี่ใส่กันหมด
ใช่
จนหาความต่างไม่เจอ
ค่ะ
เออ
ประมาณนั้น
อ่ะทีนี้น้องปุ๋ยมองในแง่ของแฟชั่นของคนไทยเงี้ยในเมื่อของฝรั่งเนี่ยคือมันจะมี season มันจะมี autumn winter มันจะมีเรื่องของฤดูกาลในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเมืองไทยก็มีศิลปวัฒนธรรมเหมือนกันแต่
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของ season เราไม่มีเอาพูดตรงๆแล้วก็
เออ เราก็ร้อน
มันก็ร้อน
ค่ะ
หมดทั้งสี่ทั้ง
ร้อน
ใช
สามฤดู
ใช่มันก็ร้อนร้อนหมดทีนี้
่
อืม
ถ้าคนไทยอยากจะอิงเทรนด์ โดยในแง่ของคนไทยเองที่ขึ้นอยู่กับทุกอย่างที่อยู่ในไทยโอเค เรื่องของ season ตามโลกทั่วโลกแฟชั่นของเมืองนอกเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น
อืม
ค่ะ
ของคนไทยเองเนี่ยคิดว่าเทรนด์อย่างเงี้ยเขาอิงจากอะไร
คือ ด้วยความที่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนแล้วก็มีแต่หน้าร้อนกับหน้าร้อนมากใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ร้อนที่สุด
แล้วก็คือต่างประเทศเนี่ยก็
เออ
Spring Summer Autumn Winter แบ่งครึ่งครึ่งเลยแต่ทีเนี้ยในแง่ของการที่เราผลิตหรือว่าในแง่ของการที่เขาเอาสินค้าแฟชั่นมาขายอะค่ะช่วง6เดือนเนี่ยคนก็เบื่อแหละต้องการสินค้าใหม่แล้วแต่ว่า
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะเอาสีหรือว่าจะเอาพวก material เหล่านั้นนะมาแปลงเป็นกางเกงขาสั้นไหมหรือว่าใช้ในแง่ของเสื้อกล้ามแทนไหมแต่ว่าตัวสีเนี่ยอาจจะเป็น
อืม อืม ค่ะ
autumn winter อยู่
อืม
โดยส่วนมากเนี่ยนะคะเวลาได้เทรนด์ global trend มาเนี่ยเราจะเอา global มาทำให้เป็น local
อืม
คือชุดสีไหนที่คนไทยเนี่ย ไม่ใช้
อืม
ใช้ยากมากเป็นสียุโรปเราเอาออก
อืม ค่ะ
แต่ว่ายังคง mood นั้นอยู่และใส่สีที่คนไทยชอบใช้เนี่ยลงไป
อืม อืมอืม
อืม
โดยที่ mood อารมณ์ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็ใช้ได้
เออ
ในฐานะที่เป็น ผู้ทำนายเทรนด์ล่ะ
อืม
อ๋อ
AEC ในอนาคตเนี้ยปี2ปีเนี้ยเทรนด์จะเป็นแบบไหนแฟชั่น
คือด้วยความที่เราเนี่ยนะคะในกลุ่ม ที่ปุ๋ยได้ไปคุยเทรนด์ไป
อืม
discuss ด้วยกันเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่เป็นตัวแทนจาก Southeast Asia
อ๋อ
ประเทศจากเอเชียประเทศอื่นเนี่ยก็จะมี
ว่าขนลุก
จีนญี่ปุ่นเกาหลี
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ไทยเนี่ยเป็น state member ของชื่อองค์กร
อืม
Intercolor ค่ะบอกเลยก็แล้วกันก็คือเป็นประเทศเดียวจาก
อืม อืม
Southeast Asia
อืม
ซึ่ง ตรงเนี้ยค่ะด้วยความที่เมื่อกี้ถามว่า
อืมถามว่า
อาเซียนเราจะไป
ใช่มันจะไปในทิศทางไหนสำหรับเทรนด์แฟชั่นนะคะ
เออ อืม
ด้วยความที่อาเซียนเราอะค่ะจะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากเลย
อืม
สีสันที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยจะแบบสีสันร้อนแรงจัดจ้านใช่ไหม
อืม vibrant เออ
สาดมันเข้าไป
คะ ซึ่ง ตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยในอนาคตอะค่ะ ประเทศที่อยู่ในกลุ่มเส้นศูนย์สูตรเนี่ย เช่นพวกอินเดียหรือเม็กซิโกเนี่ยเป็นกลุ่มประเทศ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นทางทวีปแอฟริกาเนี่ย
อืม
คนจะเยอะมาก แล้วคนที่ใช้สีอินกับ สีสันร้อนแรงพวกนี้จะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นประเทศยุโรปก็ต้องหันมาดูแล้วล่ะค่ะว่าอีกหน่อยเนี่ย
อืม
consumer
อ่า
ของกลุ่มคนที่ใช้สีร้อนแรงสดใสเนี่ยจะเยอะ เขาก็ต้องหันมาผลิตให้พวกเราเยอะขึ้นถูก
เหมือน paradigm shift
ไหมคะ ใช
ใช่ไหมเห่มือนที่ฝรั่งหันมาทำผมดำแล้วเราก็ไปทำผมทอง
ค่ะ
เออ <laughs> สลับกัน
ก็ชิดกันไปมา
ใช่ ค่ะ
เออค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณปุ๋ยมากๆที่มามอบแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคนค่ะขอบคุณมาก
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีการ ให้โอกาส สำหรับ อาจจะเป็น young designer ในการประกวดออกแบบ ตรงนี้ค่ะเหมือนเป็นใบเบิกทางแล้วว่า young designer ก็มีพื้นที่ของเขานะ
อืม
แต่หลังจากนั้นนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสังคมไทยแล้วก็คนไทยอ่ะจะนิยมใช้ของไทย นิยมดีไซเนอร์ไทยแค่ไหน คือใส่สิ่งที่ตัวเองชอบนั่นแหละ สิ่งที่คุณเห็นอยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือตลาดหรือว่าร้านค้าที่คุณจะไปซื้อเพราะสิ่งเหล่านั้นแหละเกิดมาจากการวิเคราะห์ของเราแล้วว่าคุณจะชอบ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณที่คุณเลือกซื้อเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งของการที่เราวิเคราะห์วิจัยเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เลือกซื้อสิ่งที่เราชอบนั่นแหละค่ะเหมาะกับตัวเองที่สุด
อืม
วันนี้รายการตามดีนะคะ ก็ได้พาทุกๆท่านผ่านช่วงเวลาดีๆไปกับพวกเราทั้ง3คนค่ะ
ค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรายการตามดีได้ทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะ
และอย่าลืมนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารหรือว่าไปดูเทปย้อนหลังกันได้ค่ะ ที่ตามดี .kttv ค่ะ
ค่ะฝากไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะพบกับพวกเราทั้ง3คนได้ใหม่ในอาทิตย์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ